หอยแครงผัดผัดเผ็ด
ต้มไม่โอ้ยหมดแล้ว
หอยนางรมมันต้องกินดิบๆไม่ใช่หรอ
หอยลายหอยลายก็อร่อยหอยลายผัดเผ็ด
เออแต่หอยลายอร่อย
ผัดชา
มันไม่มี
เออ
หอยลายผัดเผ็ด
คาว
ผัดชาอร่อยมาก
ต้มนะ
มันต้มหรอ
เชียบเวอร์
อร่อยโป
เห็นปะ
อร่อยปะ อ๋อ
เออ
ปูสดมาก
อืมเฮ้ย ฉันจะทำไม่ได้สิฉันไม่ไม่กินข้าวเย็น เครียดว่ะ
คิดว่าแกยากนะ
พอมาตรวจเท่านั้นแหละ
เออพอมาสวดเท่านั้นแหละ
ดี แต่ดูน้อยลงกว่าเมื่อวานนะ
รู้เลยเหรอ
รู้เรื่องเลย
อ้าว
ขาหลุด แกะโคตรยากเลย
อร่อยมาก
ขนาดเนื้อมีน้อยขนาดไหนไม่กิน
บีม เออใช่
อร่อย
ไง
อืมอร่อยเวอร์ชอบมากเลยตรงตัว
อะไรปะ
อืม